สวัสดีนักเรียนวันนี้เราจะมาพบกับแบบฝึกหัดที่ สองจุดหก นะครับ เป็นเรื่องของการบวกลบคูณหารระคนนะครับ อันดับแรกครูขอทบทวนก่อนเลย หนึ่ง ถ้ามีวงเล็บต้องทำในวงเล็บก่อน สอง ถ้าไม่มีวงเล็บต้องทำคูณหารก่อน และ สาม ถึงจะทำบวกลบทีหลังนะครับ เรามาดูของเรานะครับ ซึ่งอันนี้เป็นของข้อห้านะครับ โดยข้อห้าของเราอย่างแรกที่สังเกตเห็นคือมีวงเล็บอ่าแสดงว่านักเรียนจะต้องทำในวงเล็บก่อน ถูกไหมครับ ตามลำดับขั้นตอนเลย นี่นะอ่ะอันดับแรกนะครับครูขอทำเป็นวงเล็บสีเหลืองก่อนเลยนะครับครูขอใช้คำว่า step ที่หนึ่งนะครับ ขั้นที่หนึ่งของเราอ่ะวิธีทำโดย step ที่หนึ่งนะครับครูจะวงเล็บสีเหลืองมาทำกันก่อน โดยเอาหนึ่ง แปดส่วนสิบห้านะครับ บวกกับห้าส่วนสิบสอง วิธีการนะครับคือครูจะใช้วิธีการบวกแบบจำนวนคละก็คือจะนำเลขด้านหน้านะครับนำเลขด้านหน้านะครับนำมาบวกกันหนึ่งส่วนข้างหลังนะครับไม่มีเลขด้านหน้าเห็นไหมครับห้าส่วนสิบสองไม่มีเลขด้านหน้าแสดงว่าเลขด้านหน้าเขาไม่มีดังนั้นให้เขาเป็นศูนย์ได้เลยนะครับและแยกอะไรครับและแยกเศษส่วนนะครับบวกกับเศษส่วนโดยเศษส่วนเป็นแปดส่วนสิบห้านะครับบวกกับห้าส่วนสิบสองอ่านี่นะครับพอได้แล้วข้างหน้ามีปัญหาเนาะหนึ่งบวกศูนย์ได้เป็นหนึ่งอ่าหนึ่งบวกศูนย์ได้เป็นหนึ่งนะครับข้างหลังนะครับเด็กๆหนูเอาสิบห้าและสิบสองไปหาคอรนอซึ่งคอรนอของสิบห้าและสิบสองคือเลขอะไรเรามาดูกันนะครับอย่างแรกเลยสิบห้าและสิบสองเนี่ยแม่อะไรหารได้เอ่ยติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกแม่ที่หารสิบห้าและสิบสองได้คือแม่สามนั่นเองนะครับสาม หนึ่ง สาม สาม หก สาม สาม เก้า สาม สี่ สิบสอง สาม ห้า สิบห้ามีอะไรหารกันอีกไหมครับห้ากับสี่จะเห็นว่ามันไม่มีถ้าไม่มีนะครับเราจับตัวเลขคูณในรูปตัว L แบบนี้เลยนี่นะครับสามคูณห้าได้เป็นสิบห้านะครับและสิบห้าคูณสี่ได้เป็นหกสิบดังนั้นคอรนอข้อนี้นะครับเด็กๆต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันที่เลขหกอะไรลูกหกสิบนะครับอ่ะเรามาดูต่อนะเรารู้เป้าหมายแล้วว่าตัวส่วนของเราต้องทำให้เป็นเลขหกสิบดังนั้นเรามาลุยกันเลยนะครับไอ้นี่เป็นแปดส่วนสิบห้าอ่าอีกอันนึงเป็นห้าส่วนสิบสองนะครับเดี๋ยวรอบันทึกไฟล์แป๊บหนึ่ง เป้าหมายของเราเมื่อกี้นี้เรารู้เป้าหมายชัดเจนแล้วว่าเราจะทำให้เท่ากันที่เลขหกสิบดังนั้นนะครับสิบห้าคูณอะไรเป็นหกสิบครับ สิบห้าคูณสี่ถูกไหมลูกหนูก็คูณสี่ทั้งเศษและส่วนต่อไป สิบสองคูณอะไรเป็นหกสิบก็ สิบสอง ห้า หก สิบนะครับ อ่า และเราก็แปลงนิดนึงนะครับหนึ่งตัวนี้อยู่เหมือนเดิมหนึ่งด้านหน้าที่เป็นจำนวนนับอยู่เหมือนเดิมนะครับในวงเล็บเราทำให้เท่ากันได้แล้วเราเริ่มเลยนะครับส่วนเราเป็นหกสิบรออยู่แล้วเพราะว่าเราแปลงให้เป็นหกสิบทั้งสองทั้งสองเศษส่วนแล้วนะครับเราคูณแค่ตัวเศษด้านบนเลยครับ แปดคูณสี่ได้เป็นเท่าไหร่ลูกแปด สี่ นี่นะครับแปด สี่ แปด สี่ได้เป็นแปด สี่ สามสิบสองอ่าอันบนได้แล้วเป็นสามสิบสองอีกอันนึงนะครับห้าคูณห้าได้เป็นเท่าไหร่เอ่ย ห้าคูณห้าได้เป็นยี่สิบห้าถูกไหมครับได้เป็นยี่สิบห้า อ่ะโอเคพอเราได้แล้วนะครับเด็กๆเอาสามสิบสองมาบวกยี่สิบห้าเลยนะครับเราจะได้รวมกันเป็นเท่าไหร่ครับด้วยความรวดเร็วได้เป็นเท่าไหร่นะรวมกันได้เป็นห้าสิบเจ็ดถูกไหมครับอ่าเป็นห้าสิบเจ็ดส่วนหกสิบอันนี้ของอันแรกนะครับวงเล็บแรกเสร็จแล้วได้คำตอบมาเป็นหนึ่งเศษห้าสิบเจ็ดส่วนหกสิบอ่ะรอก่อนนะครับต่อไปเราไปทำในวงเล็บที่สองนะครับคือวงเล็บสีเขียวที่ครูอ่าไฮไลท์ไว้เห็นปะอ่าวงเล็บที่สองนะครับครูปอจะขึ้น step ที่สองเลยอ่ามา step ที่สอง อ่าหนูยกมาเลยครับสามเศษหนึ่งส่วนแปด นะครับลบกับเศษเจ็ดส่วนเก้านะครับขั้นแรกนะครับก็คือเหมือนเดิมเราจะลบแบบจำนวนคละนะครับโดยให้ตัวหน้าลบตัวหน้าและเศษส่วนตัวหลังลบเศษส่วนตัวหลังนะครับอ่าเรามาดูกันนะ step ที่สอง สามอยู่หน้าสุดนะครับดังนั้นเอาสามแยกมาก่อนดังนั้นเป็นสามมีตัวลบไหมครับตรงนี้เจ็ดส่วนเก้าไม่มีตัวด้านหน้าแสดงว่าให้มันเป็นจำนวนนับด้านหน้าเป็นศูนย์ได้เลยเป็นสามลบศูนย์นะครับอ่าขั้นกลางด้วยบวกเสมอเราใช้วิธีจำนวนคละจะขั้นกลางด้วยบวกเสมอต่อไปวงเล็บด้านหลังนะครับ หนูก็จะได้เป็นเท่าไหร่อ่ะมาดูกันนะครับหนูจะได้เป็นหนึ่งส่วนแปด ลบเจ็ดส่วนเก้าอ่าทีนี้นะครับเรามาดูว่า แปดกับเก้าคอนอเจอกันที่เลขอะไรดังนั้นครูเปาขอตั้งทดใกล้ๆนะครับแปดกับเก้า ซึ่งถ้าใครสังเกตว่าแปดกับเก้าไม่มีแม่อะไรหารกันได้เลยถูกไหมไม่มีแม่อะไรมาหารแปดกับเก้าได้ดังนั้นคอนอจับมันคูณกันลูกแปดคูณเก้าได้เป็นเจ็ดสิบสองดังนั้นคอนอข้อนี้เป็นเจ็ดสิบสองดังนั้นเด็กๆต้องทำตัวส่วนให้เป็นเลขเจ็ดสิบสองอ่าเริ่มเลยนะครับ เริ่มนะครับอ่ะ แปดคูณอะไรได้เป็นเจ็ดสิบสองก็ แปด เก้า เจ็ดสิบสองคูณเก้าทั้งเศษและส่วนต่อไปเก้าคูณอะไรได้เจ็ดสิบสองก็เก้าคูณแปดทั้งเศษและส่วน โอเคนะครับ อ่ะด้านหน้าเด็กๆด้านหน้าสามลบศูนย์ได้เป็นสามส่วนด้านหลังเด็กๆอ่าตัวส่วนเป็นเจ็ดสิบสองอยู่แล้วเนาะอ่า แบบนี้นะครับ อ่าหนึ่งคูณเก้าได้เก้านะครับแล้วก็ แปดคูณเจ็ดได้เป็นเท่าไหร่ครับ แปด ห้า สี่สิบหก สิบแปด แปด เจ็ด ห้าสิบหกเป็นห้าสิบหกปรากฏว่ามันลบกันได้ไหมลูก ลบได้ไหมครับ จะเห็นว่าในวงเล็บอันนี้มันลบกันไม่อะไรไม่ได้นะครับการลบนอกจากจำนวนนับเศษส่วนก็จะการลบก็จะมีการยืมเหมือนกันดังนั้นเด็กยืมตัวหน้ามาเลยลูกจากสามเวลาถูกยืมลดลงไปหนึ่งเหลือเป็นสองนะครับยืมมาเราจะยืมมาทีละหนึ่งลูกแต่หนึ่งที่เรายืมมาเนี่ยเราจะแปลงร่างนิดนึงขอแปลงร่างนิดนึงเด็กๆเราจะแปลงร่างไปบวกในวงเล็บบวกลบในวงเล็บดังนั้นตัวส่วนทำให้เหมือนในวงเล็บซึ่งวงเล็บตอนนี้ส่วนเป็นเจ็ดสิบอะไรลูกส่วนเป็นเจ็ดสิบสองนะครับดังนั้นเด็กๆแปลงนิดนึงนะครับหนึ่งถูกแปลงถูกแปลงเป็นเจ็ดสิบสองเหมือนกันเมื่อตัวส่วนเป็นเจ็ดสิบสองตัวเศษก็ต้องเป็นเจ็ดสิบสองด้วยเพราะว่าอะไรเพราะว่าเศษส่วนที่เท่ากับหนึ่งตัวเศษกับตัวส่วนต้องมีค่าเท่ากันนะครับดังนั้นเด็กๆพอแปลงแล้วเด็กๆเอาเจ็ดสิบสองไปบวกเก้าก่อนเจ็ดสิบสองบวกเก้าเป็นเป็นเท่าไหร่ลูกเจ็ดสิบสองบวกเก้าเป็น แปดสิบเอ็ดถูกไหมครับแปดสิบเอ็ดอ่าพอได้แปดสิบเอ็ดแล้วเด็กๆเอาไปลบออกจากห้าสิบหกอ่าแปดสิบเอ็ดลบห้าสิบหกได้เป็น เจ็ดสิบสองบวกเก้าเป็นแปดสิบเอ็ด แปดสิบเอ็ดลบห้าสิบหกเหลือเท่าไหร่ลูก อ่าถ้าใครไม่ได้ไปตั้งทดนะอ่าข้างหน้าตอนนี้เหลือเป็นเลขสองแล้วใช่ไหมสามโดนยืมเหลือสองแล้วเรารอคำตอบในวงเล็บนิดนึงนะครับ ซึ่งแปดสิบเอ็ดลบห้าสิบหกได้เท่าไหร่ เด็กๆตั้งลบได้เลยนะนี่ ยืมมาเจ็ดเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดลบหกเหลือห้าเนาะและเจ็ดลบห้าเหลือสองแสดงว่าได้เป็นยี่สิบห้าส่วนเจ็ดสิบสอง โอเค คำตอบของขั้นที่สองวงเล็บที่สองเราเสร็จเรียบร้อยแล้วได้คำตอบเป็นสองเศษยี่สิบห้าส่วนเจ็ดสิบสองอ่า <coughs> อ่ะโอเคนะครับ พอเราได้มาแล้วเนาะพอเราได้มาแล้วเด็กๆเราไปทำขั้นที่สามกันขั้นที่สามคือนำคำตอบของทั้งสองวงอะไรลูกนำคำตอบของทั้งสองวงเล็บมาทำอะไรกันเอามาหารอะไรลูกเอามาหารกันเริ่มต้นเลยคำตอบวงเล็บที่หนึ่ง ดิดอ่ะมาเลยครับคำตอบวงเล็บที่หนึ่งคือหนึ่งเศษห้าสิบเจ็ดส่วนหกสิบมาก่อนอ่ะ step ที่สามขอขึ้นก่อนนะ step ที่สาม อ่านหนึ่งเศษห้าสิบเจ็ดส่วนหกสิบนะครับ อาหารกับใครเอ่ย หารกับคำตอบของวงเล็บที่สองมาแล้วก็คือสองเศษยี่สิบห้าส่วนเจ็ดสิบสอง วิธีการนะครับ ก็คือเวลาเราหารลูกคูณหารนะถ้าหนูเจอจำนวนค้าเทคนิคแรกคือหนูต้องเปลี่ยนจำนวนค้าเหล่านี้ให้อยู่ในรูปเศษเกินเพื่อที่เราจะสามารถนำไปตัดทอนกันได้นะครับถ้าเป็นรูปจำนวนค้าอีกแบบนี้เราไม่สามารถนำไปตัดทอนกันได้นะครับดังนั้นก่อนอื่นเลยถ้าเป็นเรื่องการคูณการหารเด็กๆเจอจำนวนค้าเด็กๆต้องรีบเปลี่ยนจำนวนค้าเหล่านี้ให้เป็นเศษเกินก่อนเลยครับเริ่ม หกสิบคูณหนึ่งได้เป็นหกสิบบวกห้าสิบเจ็ดได้เป็นร้อยนะครับร้อยสิบเจ็ดนะครับส่วนหกสิบอ่า หารกับ เจ็ดสิบสองคูณสองได้เป็นเท่าไหร่ลูก สอง สอง สี่ เจ็ด สอง สิบสี่ ได้เป็น หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ไปบวกกับ ยี่สิบห้า ไปบวกกับตัวเศษนะครับ หนูก็จะได้เป็น หนึ่งร้อยหกสิบเก้า นะครับ ได้เป็น หนึ่งร้อยหกสิบเก้า ส่วน เจ็ดสิบสอง นะครับ การหารเศษส่วนนะครับ เด็กๆ หนูจะต้องเปลี่ยนรูปแบบการหารเศษส่วนให้อยู่ในรูปของการคูณนะครับ ดังนั้นครูเปาจะให้เศษส่วนตัวตั้งอยู่เหมือนเดิม เปลี่ยนหารเป็นคูณนะครับ ส่วนตัวหารนะครับ ให้เราเปลี่ยนเป็นส่วนกลับ ดังนั้น หนึ่งร้อยหกสิบเก้า ส่วน เจ็ดสิบสอง เด็กๆกลับเป็น เจ็ดสิบสอง ส่วน หนึ่งร้อยหกสิบเก้า อ่า เด็กๆดูซิว่ามีแม่อะไรไหมที่ตัดได้นะครับ ถ้ามีให้เราทำการตัดทอนให้เรียบร้อย หกสิบ กับ เจ็ดสิบสอง เด็กๆคุณไหม เหมือนมีแม่อะไร เหมือนมีในแม่อะไรเอ่ยนะ หกสิบ กับ เจ็ดสิบสอง ถ้านึกไม่ออกครูเปาบอกใบ้ให้ เป็นแม่สิบสอง อ่า จริงไหม ลงท่องแม่สิบสองพร้อมกันนะลูก สิบสอง หนึ่ง สิบสอง สิบสอง สอง ยี่สิบสี่ สิบสอง สาม สามสิบหก สิบสอง สี่ สี่สิบแปด สิบสอง ห้า หก สิบ สิบสอง หก เจ็ดสิบ อะไรลูก สิบสอง หก เจ็ดสิบสอง อ่า และแม่อะไรตัดกันได้อีกนะ ลองสังเกตสิแม่อะไรตัดได้อีก มีไหมครับ อ่ะ ลองเช็คก่อนว่าแม่อะไรสามารถตัดได้ อ่ะ หนึ่งร้อยสิบเจ็ดกับหนึ่งร้อยหกสิบเก้า ถ้าเด็กๆมองดีๆนะครับ แม่สาม แม่สามได้ไหม อ่ะ ถ้าไม่ได้ เดี๋ยวเราลองเช็คก่อนนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า หนึ่งร้อยสิบเจ็ด มีแม่อะไรที่สามารถตัดกันได้อีกไหม ซึ่งถ้าหนึ่งร้อยหกสิบเก้าอ่ะ แม่สามไม่น่าหารได้นะครับ ถ้ามันไม่มีนะครับ ถ้ามันไม่มีจริงๆ เด็กๆก็สามารถนำตัวเศษคูณตัวเศษ แล้วก็ตัวส่วนคงอะไรลูก คงเดิมได้เลย ดังนั้น ข้อนี้ถ้านึกไม่ออก ซึ่งตอนนี้ครูเปายังมอง อ่า ว่าเหมือนจะไม่มีไหม สิบสาม อะไรได้หนึ่งร้อยสิบเจ็ดไหม แต่หนึ่งร้อยหกสิบเก้าน่าจะหารด้วยแม่สิบสามได้ ขอลองเช็คหนึ่งร้อยสิบเจ็ดกับแม่สิบสามดูก่อนนะลูก เพราะว่าแม่สิบสามเป็นจำนวนเฉพาะเนาะ สิบสาม เอ่อ สิบสามหารหนึ่งไม่ได้ใส่ศูนย์ สิบสามหารสิบเอ็ดไม่ได้ใส่ศูนย์ สิบสามคูณอะไร เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด ทดสอง เก้า หนึ่ง เก้า โอเค เจอแล้ว แม่สิบสามหารได้นะครับ เด็กๆ ดังนั้นขอใช้แม่สิบสามนะลูก แม่สิบสามหารหนึ่งร้อยสิบเจ็ดได้ เก้า ครั้งนะครับ แล้วหนึ่งร้อยหกสิบเก้า เด็กๆ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า น่าจะมีแม่สิบสามหารได้ อันเนี้ยจะมองยากนิดนึงนะครับ มันเป็นเลขที่เป็นจำนวนเฉพาะ ปกติเราไม่ค่อยได้ใช้เนาะ สิบสาม หนึ่ง สิบ สิบสามหารหนึ่งไม่ได้ใส่ศูนย์ สิบสาม หนึ่ง สิบสาม หก ลบสาม เหลือสาม และดึงเก้าลงมา สิบสาม หนึ่ง สิบสาม สิบสาม สอง ยี่สิบหก สิบสาม สาม สามสิบเก้า เรียบร้อยนะครับ เด็กๆจะได้ออกมาว่าคำตอบได้เป็น สิบสาม หารหนึ่งร้อยสิบเก้า ได้ สิบสาม ครั้ง นะครับ ที่เหลือหมดหรือยังคาดการณ์ว่าน่าจะหมดแล้วเพราะห้าหารใครไม่ได้แล้วเนาะไม่มีใครหารได้แล้วเด็กๆเอาคูณกันเลยเวลาคูณกันเนาะเอาตัวเศษคูณตัวเศษคือตัวบนคูณตัวบนแล้วเอาตัวส่วนคูณตัวส่วนนะครับดังนั้นเก้าคูณหกได้เป็นเท่าไหร่เก้า ห้า สิบห้าก็หก ห้า สิบสี่นะครับแล้วข้างล่างสิบสามคูณห้าเนาะมาตั้งคูณตรงนี้ก็ได้ห้า สาม สิบห้า ทดหนึ่ง ห้า หนึ่ง ห้าทดหนึ่งเป็นหกได้เป็นหกสิบห้าดังนั้นคำตอบข้อนี้นะครับ จากการบวกลบจากการฝึกโดยการบวกลบคูณหารละคนเนาะเราได้คำตอบข้อนี้ออกมาเป็นห้าสิบสี่ส่วนหกสิบห้านั่นเองเด็กๆก็สามารถนำคำตอบนี้ไปตอบได้เลยนะครับอ่าถึงแม้จะดูเลขอาจจะดูบางครั้งเลขอาจจะดูตัดยากนิดนึงเนาะเพราะว่าข้อนี้มีแม่สิบสามมาด้วยเนาะปกติเด็กๆไม่ค่อยได้ใช้ตัวเลขที่เป็นจำนวนเฉพาะเนาะเมื่อกี้ KRUPAO ก็เกือบคิดไม่ทันเหมือนกันว่าแม่อะไรตัดได้นะครับต้องค่อยๆฝึกดูนะครับถ้าหนูฝึกเยอะๆหนูจะเกิดประสบการณ์นะครับในการทำนะครับดังนั้นค่อยๆฝึกฝนเยอะๆเนาะจะได้เก่งๆนะครับโอเค วันนี้เนาะคุณครูขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันในคลิปหน้าเดี๋ยวคุณครูจะพาไปทำข้อถัดไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับบ๊ายบาย